สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคใหม่ๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงปลาดุกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับให้เทคนิค อาหารปลาดุกแบบลดต้นทุนนะครับ วิธีนี้ก็จะเป็น วิธีแบบ ใหม่ๆนะครับ แต่ใช้ของเดิม ก็คือนี่ครับ ไส้ไก่นะครับ โดยเราเอาไส้ไก่มาลวกนะครับ จากนั้นก็ ไปให้ปลาดุกนะครับไขมันให้มันไก่เอ้ยไม่ใช่ ไส้ไก่ <laughs> ใช่ครับไส้ไก่ไขมันเยอะนะครับ ปลาดุกก็จะโตเร็ว เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าปลาดุกชอบกินไส้ไก่ขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ นี่คือไส้ไก่ที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปลองให้เลยนะครับ โอเคครับ let's go นี่ครับบ่ออยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยว stop ก่อนนะครับกลัวตกบ่อ ตอนนี้ก็มาถึงบ่อปลานะครับ เดี๋ยวเรามามาชมนะครับว่าปลาดุก จะแย่งขนาดไหนนะครับนี่ครับโอเคเดี๋ยวผม เปลี่ยน นี่ครับ ไส้ไก่ของเรานะครับ เดี๋ยวไม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมเคาะเองปลาก็จะมา โอ้โหเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ ใช่ไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปลาดุกชอบ นะครับจะแย่งในทันทีครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ อร่อยเหาะโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ช่อง Mang Channel ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปของเรานะครับ